ได้เวลาสมควรครับวันนี้เรามารับรถใหม่กลับบ้านอีกหนึ่งคันครับนี่เลยพาเจ้าพี่ชาย30มาด้วย Vellfire 40 Gen ใหม่ขับดีขึ้นจาก 30 หรือเปล่านะฮะคุณจะได้ฟังจากประสบการณ์จากผู้ใช้งานจริงแล้วก็เป็นสำนักแต่ง Alphard Vellfire ที่ผลิตผลงานมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นคือพี่ดิมมีความเข้าใจเกี่ยวกับรถรุ่นนี้มากๆ วันนี้นะเราก็พาทีมงานพระราม 2 มา test feel Vellfire 40 ของเราหน่อย
ผมว่านุ่มนะนุ่มนุ่มกว่าเดิมแล้วก็อาการโคลงเคลงมันมีการยุบตัวแหละแต่มันไม่ได้แกว่งเจอ
มันละมุนขึ้นอ่ะ
มัน
จริงๆอะ30มามันนุ่มแต่มันนุ่มย้วยแบบย้วยกว่านี้
ครับ อ่า
อันนี้มันยังนุ่มใกล้เคียงกันแต่ว่าอาการโคลงรถมันน้อยลง เฮ้ยแม่งดีว่ะเนี่ยเมื่อกี้แบบขึ้นเนินแล้วแบบจังหวะลงแม่งแบบ
ทีเดียวอยู่เลยเมื่อกี้นึกว่าทางเรียบ
ใช่โอ้ยิ่งเร็วยิ่งนิ่งว่ะโอ้แต่ของเดิมแม่งดีว่ะถ้าเป็นคนไม่แต่งรถนี่ซื้อมาแบบ4 ล้านกว่าบาทเนี่ยแบบขับฟินๆเลยอะเรซสเป็คไม่ได้ตังค์จากลูกค้าแน่นอนอะเฮ้ยแต่มันไม่รอล้อแต่งมันรอกว่ารับรองจบจากคลิปนี้นะฮะเราเตรียมอุปกรณ์ตกแต่งไว้หมดแล้วใครที่เป็นสายพ่อบ้านที่รักในการแต่งรถครับคุณได้แต่งแน่นอน Alphard Vellfire 40 เดี๋ยวพี่ดิมป้ายยาให้ โอเคได้เวลาสมควรครับวันนี้เรามารับรถใหม่กลับบ้านอีกหนึ่งคันครับนี่เลยพาเจ้าพี่ชาย30มาด้วยนะฮะเราอยู่ที่ศูนย์โตโยต้าครับผมโตโยต้าเคมอเตอร์
เคมอเตอร์ เคมอเตอร์ครับ
ได้ข่าวว่าเราเป็นรถคันแรกของโชว์รูมเขาด้วยมา
ใช่รถคันแรกของโชว์รูมเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะหายไปอีกยาวเลย
โควต้ารถศูนย์น้อยมาก วันนี้เรามากับที่บ้านสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับพี่ปาล์ม <laughs> มาทั้งครอบครัววันนี้เรามารับรถกันมาดู
เห็นเสื้อแดงแล้วรู้เลยมารับรถ
มาศูนย์โตโยต้าต้องรู้อยู่แล้วรับโตโยต้านะฮะ เดี๋ยวเขินกันหมดเลยนะทั้งแม่ทั้งพี่ปาไม่ค่อยได้ออกกล้องเราก็พาเขินไปด้วย <laughs> เฮ้ยรถเราอยู่นู่น
เก่งกันมาหมดแล้ว
เก่งเก่งเก่งนี่เลยทาดา นี่ Vellfire 40วันนี้ก็เป็นวันดีเรารอรถประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนหลังจากที่เปิดตัวเนาะ
ใช่
เราก็จองไว้ตั้งแต่คิวแรกๆต้องขอบคุณทาง Toyota K Motor ศรีนครินทร์ใครที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้มองหารถ Toyota สักคันก็ฝากโชว์รูม Toyota K Motor ศรีนครินทร์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ดิมขึ้นเบอร์ไว้ให้ซึ่งวันนี้นะเลิกรับรถเราก็เช้านิดนึง
ใช่
8:30
ใช่ครับ
8:39 ด้วย
8:29
29 เหรอ
เมื่อกี้กดตอน29
อ๋อเมื่อกี้กดไปแล้วอ๋อ
เมื่อกี้กดตอน29กดตอน29กดตอน29เออ
<laughs> การละครเมื่อกี้ตอนนี้แม่ง9 โมงแล้วไม่ต้องเทคแล้ว
เอาเหรอ
เออ9 โมงแล้วอ่ะเดี๋ยวพามาดูรถกันชอบไหม
รถสวยมากแล้วก็ดูหรูมากดูพรีเมียมขึ้น
เนาะ สำหรับคันนี้นะเมื่อกี้สตาร์ทรถแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยสตาร์ทแล้วทำไมเงียบจังคันนี้เป็นไฮบริด
ใช่เป็นไฮบริด
นะครับเพื่อนๆหลายๆคนถามป๊าป๊ามาว่ามันมีกี่รุ่นก็ต้องบอกอย่างว่าถ้านำเข้าโดย Toyota ประเทศไทยจะมีแค่รุ่นเดียวก็คือเป็นตัว
คือรุ่นนี้
HEV E4 คือขับ4นะคันนี้ขับ4นะชอบด้วย
แจ๋วจะเข้าบ้านยากไหมเนี่ย
ฮะทำไมอ่ะ
เอาเวลาขับสีเธอชอบตีวงยากไง
ก็ตีวงยากนิดหนึ่ง ใช่ก็ตีวงยากหน่อยซึ่งวันที่เราไปดูกันที่ Toyota Alive เนี่ยคือมันเป็นวันเปิดตัวเพราะนั้นรายละเอียดของรถสเปคของรถเนี่ยมันค่อนข้างใหม่นะก็เดี๋ยวขอเรียนรู้ไปกับเพื่อนๆ
ใช่
FC และสเปคละกันนะเพราะคันนี้แน่นอนนอกเหนือจากจะเป็นรถครอบครัวคันที่2ต่อจาก Alphard ก็มี Vellfire มาเพิ่มเพราะว่าบ้านเราครอบครัวใหญ่
ญาติเยอะ
นะ <laughs> แล้วก็บ้านเราเวลาเดินทางก็ชอบนั่งรถตู้ก็ตอนแรกซื้อรถบัสแล้วรถบัส
ยังไม่ล้มเลิกนะจริงๆใจก็ยังอยากได้มินิบัสอยู่
จริงเหรอ อยากได้รถบัสเหรอใครขับ
แก
โอเค
พี่ชายคือ
พี่ฟาร์มขับเลยแน่นอนนะก็เป็นรถที่ครอบครัวชอบเพราะว่ามันมีความสะดวกสบายในการเดินทาง
ใช่ใช้ดีมาก
ช่วงล่างนุ่มนวลขับสบายนะฮะแต่ว่าเฮ้ยทำไมต้องมาแต่งกันเยอะแยะมันก็อาจจะมีจุดเล็กๆที่ต้องแก้ไขอย่างเช่นช่วงล่าง
สวย
ของเดิมมันจะย้วยๆหน่อย
มีช่วงล่าง ล้ออะไรอย่างงี้ก็ยังไม่สวย
นะหนูจะรีบขายเลยรีบขายของเลยนะ
ขายรีบขายรีบขายรีบขาย
ช่วงล่างของเดิมเนี่ยนะฮะเอาผ่า30นะติดย้วยหน่อยก็เลยต้องมาเปลี่ยนโช้คกันเราเป็นสำนักแต่งรถเพราะนั้นคือเราแต่งโชว์ให้กับลูกค้าแล้วใครที่ชอบแต่งรถก็มาเป็นลูกค้าเราเนี่ยเยอะมากผลงานเอาผ่า Vellfire เราน่าจะโอ้โหเป็นพันคันเนาะในรอบ 3-4 ปีก็ถือว่าเป็นรถที่ช่วยเราหาเงินแล้วสร้างรายได้จนเรามีวันนี้นะซึ่งคันนี้ขับเดิมไม่ได้อยู่แล้ว
เยอะมากครับ ใช่ ขับเดิมเดินดีกว่า
ขออนุมัติหน่อยนะของบสัก2
เออ
ล้านแต่งคันนี้
คันนี้ได้ เอาไป 200
ให้ได้เหรอ สวยไหมสวยขึ้นไหมพวงมาลัยสวยนะจอหน้าใหญ่ขึ้นชอบ stitching แล้วก็ trim พวกแบบที่เป็นสีแบบออกทองแดงทองแดงเนาะเดี๋ยวรายละเอียดอย่างอื่นเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนะฮะวันนี้ขออนุญาตไปรับรถก่อนยังไงขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามด้วยอยากจะรู้ว่า Alphard Vellfire 40 Gen ใหม่ขับดีขึ้นจาก 30 หรือเปล่านะฮะคุณจะได้ฟังจากประสบการณ์จากผู้ใช้งานจริงแล้วก็เป็นสำนักแต่ง Alphard Vellfire ที่ผลิตผลงานมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นคือพี่ดิมมีความเข้าใจเกี่ยวกับรถรุ่นนี้มากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือแบบงบประมาณแต่ละคนไม่เท่ากันขับรถเดิมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโคลงเคลงขับไม่ได้เลือกอัปเกรดตามที่เราใช้งาน
ใช่เหมือนคันนี้พี่ดีมงบ200
200เติมน้ำมันยังไม่พอเลยแม่
แต่เกียร์สั่งเอาหมดแล้วไม่ใช่เหรอครับ
สร้างเอาหมดแล้วครับอย่าบอกนะหักเงินเดือนอีกอะ
เหลืออะไร
<laughs> ไม่มีหักแล้วมั้ง
อ๋อ
ตอนนี้ขาดนิดนึงเสื้อซาฟารี
ได้เดี๋ยวไปซื้อให้
ซื้อเสื้อซาฟารีมาให้ด้วยเอาไซส์ L ตัวหนึ่งแล้วก็ 3XL ตัวหนึ่ง
ให้ก็
ของพี่ปา เราตอนนี้เรามีรถตู้2คันไหมเราต้องมีต้องเสื้อ2ตัว
สายประจำอยู่แล้ว
ใช่พระเจ้าตื่นเต้นเลยหาทริปเที่ยวกันดีกว่า
โอ้ไปที่
จ้ะไป
เขาใหญ่สักทริป
เอายังไงเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศตอนรับรถแล้วก็ฝากติดตามกันต่อด้วยครับผม โอเคในระหว่างก่อนที่จะกลับไปทำการบ้านเนาะก่อนที่ป้าจะรีวิวนะ ต้องถามแบบคนนั่งแบบมาก่อนว่าแบบ นั่งแล้วรู้สึกแตกต่างป่ะ
ส่วนตัวไม่แตกต่าง
รถเราแต่งไปเยอะถ้าว่ากันที่เดิมๆนะก็ดีขึ้น
อ่ะถ้าเดิมถ้าเดิมๆข้างนอกมันดูแข็งแรงขึ้น
ดีขึ้นเนาะ ใช่
อ่า
แล้วช่วงล่างมันจะเป็นนุ่มหนึบมากขึ้นถ้าแบบเอาผ่า30 Vellfire 30เนี่ยช่วงล่างมันจะเป็นนุ่มย้วย
อ่าอ่า
นุ่มคล้ายๆกันแต่ย้วยกว่านี้
ไม่แต่เราต้องใช้วิ่งระยะทางไกลก่อนเราถึงจะรู้สึกได้มากกว่านี้เพราะว่าเนี่ยเราวิ่งมาเราเนี่ยเจอแต่รถติดมันในเมืองอ่ะ
Yes.
ไอโชคที่ย้วยๆที่เรารู้สึก สัมผัสชัดๆอ่ะของ30อ่ะเพราะเราไปวิ่งตามพวกแบบกาญจนาที่มันวุบวุบมีจัมมีอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยต้องไป test แนวๆนั้นก่อนถึงจะแบบถึงจะพูดได้เต็มปากว่าเออมันดีขึ้น
นะเดี๋ยวจะทำการรีวิวโช้คช่วงล่างเดิมก่อน
อือหือ
ในสัมผัสแรกแล้วก็จะมาบอกความแตกต่างว่า Alphard 30 กับ Vellfire 30 เนี่ยแตกต่างกันยังไง Alphard Vellfire 30 กับ Alphard Vellfire 40 ต่างกันยังไงดีขึ้นไหมคุ้มค่าตัวไหมเพราะว่าก็ต้องบอกงี้เมื่อกี้เรานั่งคุยกันเฮ้ยอย่างเงี้ยลูกค้าเราเนี่ย Gen 30 เนี่ยจะต้องเยอะมากขึ้นแน่ๆเพราะว่าตอนเนี้ยราคารถก็ต้องถูกลงหน่อย
อ่าใช่ราคาก็เริ่มตกแหละ
ใช่มันก็น่าจะมีลูกค้าที่สนใจซื้อแบบ Gen 40 เนี่ยไม่ไหว4ล้านกว่าเนาะนะฮะ Gen 30 ก็อยู่ในเรทราคา2ล้านกว่า ก็ต้องบอกงี้ว่ามันน่าจะคุ้มค่ามากๆฝากติดตามไว้ด้วยครับผมนะสำนักแต่ง Alphard Vellfire อย่าง Racespec Wheel เรามีผลงานต่อเนื่องเข้าไปกดดูก็ได้นะครับฝากมาใช้บริการด้วยครับผมขอไปฟินกับการขับรถใหม่กลิ่นรถใหม่นี่มันหอมจริงเลยนะหมาม่า ซึ่งโดยภาพรวมครับช่วงล่างดีขึ้นมากๆนุ่มนวลขับสบายไม่ย้วยไม่โยนเลยครับผมสิ่งอำนวยความสะดวกมีมาให้อย่างครบครันสำหรับเจนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการปรับเบาะร้อนเบาะเย็นเบาะนวดเลื่อนเบาะไฟฟ้าในหลายๆทิศทางบอกเลยว่าเป็นออปชันที่เพิ่มเติมมาจากเจน 30 รวมถึงหน้าจอที่มีมาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังโดยเจนนี้มีมาให้ตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยครับแล้วก็ส่วนที่ชอบมากๆนั่นก็คือลำโพงที่ติดรถมาครับเป็นของค่าย JBL ซึ่งเสียงดีสุดๆไปเลยฮะส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมก็คือประตูไฟฟ้าม่านไฟฟ้าต่างๆครับปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมดอันนี้โคตรเจ๋งครับผมเมื่อ test รถเสร็จเรียบร้อยครับพี่ดรีมก็ไม่ลืมที่จะเดินทางมาที่สาขาพระราม 2 เพื่อให้ทีมงานได้ test กันด้วยครับเพื่อความเข้าใจของทีมงานว่าช่วงล่างเดิมระบบเดิมของรถเป็นยังไงครับเพื่อที่จะเก็บข้อมูลไว้คุยกับลูกค้าก่อนที่จะติดตั้งของแต่งลงไปนะครับผมมาดูกันว่าครับทีมงานพระราม 2 จะว่ายังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ใช้ได้ขับเจ้า Vellfire 40 ครั้งแรกครับ โอเคตอนนี้แบบ เราก็อยากรับรู้ feel คนนั่งมั้งนะ ตอนนี้พี่ดิมก็อยู่ที่ Racespec พระราม 2ครับ อยู่กับนี่เลยคนขับพี่เก่งพี่เก่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เก่งหรือน้องเก่งดิ
น้องเก่งดีกว่าครับ
เรียกน้องเก่งนะกับน้องบาสนะครับ วันนี้นะเราก็พาทีมงานพระราม 2 มา test feel Vellfire 40 ของเราหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาขาพระราม 2 เราเนี่ยขาย Alphard Vellfire เนี่ยเยอะมากสำหรับ Gen 30 ยังไงก็ต้องให้แบบน้องๆเนี่ยมาลองขับดูหน่อยว่าเฮ้ย feel เดิมๆมันเป็นยังไง
ผมว่านุ่มนะนุ่มนุ่มกว่าเดิม แล้วก็อาการโคลงเคลงมันมีการยุบตัวแหละ แต่มันไม่ได้แกว่งเจอ
มันละมุนขึ้นอ่ะ
มัน
จริงๆอะ30มามันนุ่มแต่มันนุ่มย้วยแบบย้วยกว่านี้
ครับ อ่า
อันนี้มันยังนุ่มใกล้เคียงกันแต่ว่าอาการโคลงรถมันน้อยลง
ใช่ครับ มันมียุบตามผิวถนนบ้างแต่มันไม่แกว่งสัมผัสได้ว่ามันนิ่งขึ้น มันค่อนข้างนิ่งในทางขรุขระก็แล้วแต่หรือว่าทางเรียบก็แล้วแต่ ถ้าเป็นของโช้คเดิมๆติดรถในหลายๆรุ่นนะครับพอเจอทางที่มันเรียบบางทีมันอาจจะวิ่งไม่เรียบก็ได้ แต่ตัวเนี้ยคือถ้าเรียบคือเรียบ
ฝาท่อเจอรอยต่อก็เก็บได้ดีนะ
ครับ ทีเดียวอยู่
อ้าวแล้วขายของไงอะครับผม
ต้อง test ยาวๆก่อนเพราะอันนี้ยังไม่ได้ใช้ความเร็ว
อันนี้ยังไม่ได้ใช้ความเร็ว
อ่า
เดี๋ยวลองใช้ความเร็วหน่อยเพราะว่าอาการที่เจอปัญหาจาก gen ที่แล้วหนักๆเลยก็คือแบบเกิน100ไปรถมันโคลง แล้วถ้ารถแบบ gen 30เนี่ยเจออาการโคลงเหมือนที่เราบอกไงทำไงดีเก่ง
ก็ถ้ารถเดิมๆก็คัตโกะ Touring A ครับ ตัวนี้อยู่เลยจบ
เราติดตั้งกันเกือบทุกวันนะ
ขายจนของขาดตลาด
เอาง่ายๆว่าถ้าใครเป็นคนแบบไม่ได้แต่งรถอ่ะเราเจออาการโคลงเคลงเนี่ยแนะนำเลย Cusco Touring A เนี่ยชุดหนึ่งด้านหน้าเนี่ย40 ระดับนะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยปรับได้ 14 ระดับสำหรับ Cusco เนี่ยบางทีมีคนถามนะว่าแบบอ้าวเราต้องใส่ค้ำไหมพี่เก่ง
โอ้เจอทุกวัน
ถ้าจะแนะนำเนาะจริงๆก็ต้องค้ำหน้าค้ำหลังค้ำกลาง
ต้อง
ลองดูก่อนไอ้ช่วงชุดค้ำเนี่ยมันมาลดอาการโคลงของตัวรถ แต่ถ้าเป็นถนนบ้านเราซึ่งแบบฝาท่อเหลี่ยมสันถนนเยอะเนี่ย
ขรุขระเยอะกว่าเรียบ
มันก็จะ เจออาการสะเทือนเยอะพอสมควรเพราะนั้นคือถ้าติดเยอะอ่ะเราก็ได้ตังค์เยอะแหละ <laughs> แต่บางทีแบบได้ตังค์แล้วบางทีมันบางอย่างมันก็เกินไปแล้วก็เราจะแนะนำตามความเหมาะสมใครอยากจัด
ครับผม
full set แล้วก็มีแบบโปรให้ 60,000 กว่า คือใส่เป็นจุดได้สำคัญที่สุดคือโช้ค
ครับ จริงส่วนใหญ่ลูกค้าโทรมาผมจะแนะนำว่าลองโช้คดูก่อน แล้วถ้ามันไม่พอก็ค่อยมาเพิ่ม
เฮ้ยแม่งดีว่ะเนี่ยเมื่อกี้แบบขึ้นเนินแล้วแบบจังหวะลงแม่งแบบ
ทีเดียวอยู่เลยเมื่อกี้นึกว่าทางเรียบ
ใช่
อาจจะยังไม่เร็วครับเดี๋ยวลองความเร็วเพิ่มขึ้นดู
โอ้ย 100แล้วนะ100เนี่ย gen 30เนี่ยก็เอาเรื่องแล้วนะ
ต้องยกแล้วนะ
โอ้ยิ่งเร็วยิ่งนิ่งว่ะ
นิ่งนะยิ่งเร็วยิ่งนิ่งนี่100 กว่านะ
โห120เลยเดินทางแบบชิวๆเลยแถว3เป็นไงเตอร์
ขับสบายขึ้นเยอะนะคือไม่ต้องไปเกรงตัวสู้กับมันอ่ะเก็บคอสะพานดีมากครับดีกว่าเดิมเยอะมาก
จริงจังหวะยุบนี่แบบไม่ย้วยเลย
คือรู้สึกน้อยอ่ะรู้สึกว่าลงคอสะพานอ่ะแต่มันให้ความรู้สึกว่าน้อยอ่ะเหมือนแค่ถนนเป็นแอ่งลงไปเฉย
โอ้เพราะฉะนั้นจะเทียบกับ gen 30 เรื่องช่วงล่างเนี่ยบอกเลยว่าดีขึ้นเยอะมาก ไม่น่าเชื่อว่าเป็นรถที่แบบรถตู้ขนาดแบบ 2 ตันกว่า พ่วงด้วยไฮบริดมีแบตด้วยด้านหลัง โช้คออกแบบมาได้ดีเลยอะของเดิม
เดี๋ยวเรามีตอนนี้เรามีเข้ามาแล้วเป็น ISR ใช่ไหมครับ
ISR ใช่
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วผมจะได้ test ไหมครับ
ได้ test ดีครับผม เดี๋ยวมาให้ test ครับเพราะว่าโช้ค ISR เนี่ยมีติดตั้ง
เดี๋ยวไว้เทสนะ
ใน Vellfire สีดำไปแล้วคันหนึ่ง test แล้วเรียบร้อย เรื่องความนุ่มนวลเรื่อง feel อะต้องบอกงี้ว่าลดอาการโคลงของรถได้มั่นใจขึ้นกว่านี้อีกต้องบอกงี้ไม่ต้องกลัวเลยถ้าใครแบบเฮ้ยอยากได้จัดทรงหน่อยโหลดหน่อยแล้วใส่ ISR เนี่ยความนุ่มจะหายไปไหมโอ้โหแทบจะไม่หายเลยโอ้แต่ของเดิมมันดีว่ะถ้าเป็นคนไม่แต่งรถนี่ซื้อมาแบบ4ล้านกว่าบาทเนี่ยแบบขับฟินๆเลยอะเรซสเป็คไม่ได้ตังค์จากลูกค้าแน่นอนอะ
คนขับไม่เหนื่อยด้วยนะครับจริงๆ คือมันนั่งชิวๆได้เลยไม่ต้องเกร็งพวงมาลัยไม่ต้องอะไรเลยมันนิ่งมาก
เราจะขายได้แต่ล้อยาง
เฮ้ยได้ดิมันต้องจัดทรงด้วยนะโช้คตอนนี้ก็มีให้ติดตั้งแล้วก็ ISR มี 2 รุ่นนะ ปกติเราจะตั้ง Base I ใช่ไหม Base I เมื่อวานเนี่ย test ไปแล้ว Base I เนี่ยดีเลยดีกว่าอยู่ใน Gen 30 เยอะ Gen 30 จะเจอเรื่องจะกระด้างนิดนึงใช่ไหมบางคนแบบชอบนุ่มระยะยุบเยอะๆ แต่พออยู่ใน Gen 40 เนี่ยโคตรเนียน แล้วก็ตัวท็อปเนี่ย Super I เดี๋ยวเราติดตั้งในรถเรา เพราะจริงๆมันมีมาแค่ชุดเดียว เดี๋ยวขอลองหน่อยว่า Super I เนี่ยจะดีกว่า Base I ยังไง Super I เขาบอกว่าวาล์วมีการปรับจูนมาใหม่ พวก shim วาล์วมีการเรียงใหม่ จะทำให้นุ่มขึ้นอีกระดับ 2 คือแกนโช้คใหญ่ขึ้น เกรดน้ำมันของเดิมปกติดีอยู่แล้ว Base I ไอตัวนี้เขาบอกว่าดีกว่านั้นอีก เกรดน้ำมันแบบพรีเมียมเลยสำหรับ Base I เนาะ 65,000 Super I 75,000สำหรับลูกค้าคันแรก ๆ เข้ามาก็ทักเข้ามาเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้
ตรงนี้ก็ปกติเป็นตัวจังหวะจ้ำเลยนะ
จ้ำหน่อยจ้ำหน่อย
มันขึ้นเลยเมื่อกี้ว่าโดดเลยนะ
โดดแล้วใช่ไหม
ถ้าเมื่อกี้
ทำไมมันเนียนจังวะ ขายอะไรครับ
ไม่แต่ยังรู้สึกว่ายังมีเนินบางเนินที่รู้สึกว่ารถมันยกขึ้น ซึ่งถ้าทำความเร็วอะครับจังหวะพวกนี้บางทีมันทำให้เสียจังหวะกับการที่เราใส่โช้คแต่งแล้วมันผ่านไปเรียบๆไปเลยอย่างเงี้ย
ยังไง character ของโช้คเดิมมันจะมีความนุ่มอยู่เพราะฉะนั้นอาการที่มันนุ่มเนี่ยมันพอเวลามันโดดเนินเนี่ยแม้มันจะดีเท่าไหร่ มันก็ยังจะมีอาการเล็กๆอยู่ตรงนั้น ซึ่งพวกโช้คอัปเกรดด้วยความที่ระบบวาล์วมันจะมีการออกแบบมาสำหรับการขับขี่ให้มันมีความเกาะถนนและนิ่งมากขึ้น เพราะฉะนั้นในส่วนนี้โช้คอัปเกรดโช้คแต่งจะดีกว่าโช้คติดรถเพราะด้วยช่วงล่างของเขาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า gen นี้แม่งแบบโอ้โห
แต่ผมเท่าที่ขับมาผมรู้สึกว่ามันเก็บรอยต่อได้ค่อนข้างดีเลยนะไม่รู้ว่าโช้คอัปเกรดเนี่ยจะเก็บได้เนียนกว่านี้อีกหรือเปล่า
เนียนกว่านี้เนียนกว่านี้ถ้ารอยต่อเนียนกว่านี้ ลองแล้วเนียนกว่านี้
ของ Base I ใช่ไหม
ยกเว้นหลุมถ้าหลุมเนี่ยคือมันต้องใช้ช่วงยุบของโช้คช่วยไง
ใช่ใช่หลุมนี่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับรถแต่ง
เพราะฉะนั้นคือช่วงหลุมเนี่ยคือยังไงมันจะมีการสะเทือนมากกว่าโช้คเดิมอยู่แล้วว่าช่วงยุบมันสั้นกว่าแต่ถ้ารอยต่อมันดูดดีกว่านี้ อันนี้ไม่ได้โช้คแต่งทุกรุ่นนะก็ต้องบอกงี้ว่าที่ test มาคือ RSR นะโช้คอันดับ1 No 1 in Japan
ฝรั่งรู้จักไหมครับ
No 1 คนนั่งในโคตรฟินเลย
ผมมากเลยยังไม่ได้ขายของ
เดี๋ยวอย่าเชียร์เยอะมากเดี๋ยวใครไม่ได้ขายของ
ขายของไม่ได้เอาต้องเปลี่ยนบ้าง
เฮ้ยแต่มันไม่รอล้อแต่งมันรอกว่า รับรองจบจากคลิปนี้นะฮะเราเตรียมอุปกรณ์ตกแต่งไว้หมดแล้วใครที่เป็นสายพ่อบ้านที่รักในการแต่งรถครับคุณได้แต่งแน่นอน Alphard Vellfire 40 เดี๋ยวพี่ดิมป้ายยาให้นะวันนี้ก็ test กันพอหอมปากหอมคอนะฮะที่ทีมงานเรา
รู้รถเดิมนะครับ
ใช่เราจะได้รู้ว่าเวลาเราจะขายของเพื่อนๆพี่ๆที่ใช้ Alphard Vellfire gen ใหม่เนี่ยเราจะต้องขายอะไรบ้าง
เป็นการบ้านของการเซ็ตโช้คอีกครับว่า
เซ็ตยังไงก็ได้
ให้มัน
อย่าให้แย่กว่าเดิม
อย่าให้แย่กว่าเดิม
ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ใน EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ใครที่อยากได้แนวทางการตกแต่ง Toyota Alphard Vellfire 40 รอชม EP หน้ากันได้เลยบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมา test กันให้อย่างจุใจอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับสำหรับสายครอบครัวไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire 30 หรือ 40 ที่ Racespec เราพร้อมจบทุกงบประมาณครับผม สุดท้ายกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ